สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บกระชายไว้ปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ กระชายไว้ปลูก อันนี้สั่งมาจากรัฐควีนส์แลนด์นะคะ เพราะว่าอยู่ที่เพิร์ธมีแต่แพงค่ะ ก็เลยสั่งมากิโลละ 50 นะคะ บวกค่าส่งนู่นนี่นั่นแล้วก็ตกประมาณกิโลละ60 60 ดอลนะคะ 60 ดอลลาร์เนี่ยค่ะ กระชายเพื่อจะเอามาปลูก เราก็ดูง่ายๆนะคะ กระชายที่จะพร้อมปลูกก็คือหัวเขาจะแก่อย่างนี้นะคะ ตัวนิ้วเนี่ยเราเอาไว้ทำกับข้าว หรือว่าไว้ทำน้ำปั่นทำขนมจีน ผัดใส่ปลาใส่ไก่พวกนี้ค่ะ กระชายสดๆ เราจะมาทำน้ำกระชายทานกันก็ได้ เดี๋ยวเราจะแยกนะคะ ก็คือแยกหัวเขาออก แยกหัวตัวนี้เอาไว้ปลูกเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือปลูกได้ แต่ตัวนี้จะเอาไว้กินอย่างเดียว เราจะใช้มีดตัดก็ได้ หรือว่าเราจะเด็ดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายดีเนี่ยค่ะ เราก็ใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้ไว้ปลูก ตัวเป็นนิ้วเขาเราก็เอาไว้ทำน้ำกระชาย ผสมกับสมุนไพรไทยพวกใบมะกรูด พวกต้มใส่ข่าตะไคร้พวกนี้ค่ะ ใช้กันโควิดได้เขาว่านะ สมุนไพรไทย แต่อันนี้เราจะเอาไว้ปลูกค่ะ เนี่ยค่ะ หัวหนึ่งแง่งหนึ่งเราก็ปลูกได้ละ เราก็ปลูกได้หนึ่งกระถางนะคะ หัวละกระถาง ที่นี่เขาถ้ากระชายที่เขาเป็นต้นเป็นใบเรียบร้อยเขาจะขายกระถางละ15 ดอลก็คิดเอามันต้องได้เยอะอยู่แล้วล่ะ เนี่ยค่ะ พอเราได้หัวอย่างนี้ เราก็เตรียมกระถางนะคะ เตรียมกระถาง เตรียมกระถางเตรียมดิน ดินก็เอาดินร่วนซุยหน่อยไม่ต้องเอาดินแน่นนะคะ ถ้าเขามีทรายเยอะเราก็ไปหาปุ๋ยหมักหรือว่าใบไม้ต้นไม้อะไรมาผสมหน่อยเนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็ลงเลยเขาก็จะงอกขึ้นมา งอกขึ้นมาเขาก็จะเป็นนิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บอีก ก็วนไปอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือซื้อครั้งเดียว <coughs> ซื้อครั้งเดียวแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะวิธีทำกระชาย เนี่ยเขาเป็นแง่งอย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๊บเนี่ยสลับเอานิ้วเขาไว้ทำกับข้าว เราก็เอาหัวไว้ปลูก นี่ค่ะ นิ้วก็คือเขาเรียกว่ารากเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ ตัวแง่งนี่ค่ะ เก็บไปทำขนมจีน เอาไว้ทำขนมจีนน้ำยาป่าพวกเนี้ย อยู่ออสเตรเลียก็หากินยากค่ะ ของสดๆ ส่วนมากแช่แข็งเยอะแยะค่ะ ตามร้านจีนร้านเวียดนาม เวลาจะทำกับข้าว แต่ของสดนี่เราจะไม่ค่อยเจอ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยจะมี สั่งมาออเดอร์มาข้ามรัฐ ปกติเมืองเพิร์ธเนี่ย ส่งของสดๆอย่างเงี้ยจะโดนใบสั่งนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะโควิดเขาก็เลยไม่ค่อย เนี่ยตัวนี้จะปลูกได้เป็น3กระถางนะคะ เนี่ย1 2 แล้วก็3เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นหัวแล้วก็เป็นติ่งออกมา ปลูกได้3กระถาง สถานการณ์โควิดก็ไม่ค่อยจะมีอะไรน่ากลัว เพราะว่าอยู่เพิร์ธควบคุมได้ ไม่มีโควิด สบายสบาย ไม่ต้องใส่หน้ากาก ใช้ชีวิตก็ปกตินะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ประมาท ตอนนี้ดิฉันก็ได้วัคซีนเข็มหนึ่งนะคะ ไฟเซอร์ เดือนนี่แหละค่ะ เดือนสิงหาวันที่ 11 ก็ได้อีกเข็มหนึ่งก็เป็น2เข็ม ครบฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวดิฉันปลูกดิฉันจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้เราก็ดูวิธีการเตรียมการปลูกก่อน เดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครๆไม่เข้าใจในการปลูกหรือว่าเราจะใช้หัวยังไง ใช้รากยังไง ถามใต้คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ รวยๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย